มาค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้มาทำของหวานกัน เจ๊จะมาแจกสูตรเมนูแกงบวชฟักทอง ของหวานไทยพื้นบ้านสมัยเจ๊เด็กๆเนี่ย คุณยายทำให้กินบ่อยมากค่ะทำทีก็จะทำหม้อใหญ่ๆเอาไว้ไปถวายพระที่วัดด้วย ฟักทองนุ่มๆกะทิหวานมันหอมเข้มข้นทำไม่ยากเลยค่ะ ตามเจมาเข้าครัวกันเลย ขั้นตอนแรกใช้มีดผ่าฟักทอง ฟักทองจะมีเนื้อที่ค่อนข้างแข็งนะคะ อาจจะต้องออกแรงในการกดมีดลงไป หรือใครมีสามีจะใช้สามีทำก็ได้ค่ะ จะได้ไม่เหนื่อยเรา แล้วก็ใช้ช้อนคว้านเมล็ดออกให้หมด แล้วจากนั้นก็ใช้มีดหั่นส่วนเปลือกออก แล้วหั่นเป็นชิ้นๆเอาไว้ค่ะ แกงบวชฟักทองเป็นขนมไทยพื้นบ้านของชาวไทยที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยค่ะ เนื่องจากในอดีตคนไทยส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม นิยมปลูกผักผลไม้ไว้กินเอง อีกทั้งยังห่างไกลตลาด ก็จะนิยมนำพืชผลไม้ในท้องถิ่นมาทำขนมไว้กินกันเองในครอบครัว หรือเอาไปทำบุญที่วัด เจเลยอยากให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้อนุรักษ์และสืบสานขนมไทยอร่อยๆแบบนี้เอาไว้ค่ะ ส่วนแกงบวชก็หมายถึงของหวานที่ใช้ผลไม้มาทำแกง เขาเรียกว่าแกงบวชค่ะ เช่นกล้วยบวชชี หรือแกงบวชฟักทองนั่นเอง หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้รวมกันค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมน้ำปูนใสเอาไว้ค่ะ เทน้ำเปล่าลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้ นำปูนแดงมาละลายในน้ำให้หมด ปล่อยทิ้งไว้จนปูนตกตะกอน แล้วนำน้ำส่วนบน ซึ่งก็คือน้ำปูนใสมาใช้ เทน้ำปูนใสลงไปในฟักทอง แช่เอาไว้ เหตุผลที่ต้องแช่น้ำปูนใสเพื่อช่วยให้ฟักทองไม่เละเวลาแกงนั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อมาตั้งกระทะไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ เทหางกะทิลงไป เคี่ยวให้กะทิเริ่มเดือดแล้วก็ใส่ฟักทองที่เตรียมไว้ลงไปต้มในกะทิได้เลยค่ะ กระจายให้ทั่วกระทะเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายขาวลงไป ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ และเกลือเล็กน้อย และใบเตยผูกปมเพื่อความหอม จากนั้นก็ค่อยๆคนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากัน ต้มทิ้งไว้จนเมื่อฟักทองเริ่มสุกแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไป คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบ บอกเลยว่ากลิ่นกะทิหอมมาก เมื่อทุกอย่างสุกได้ที่แล้วก็ตักใส่ภาชนะที่เตรียมไว้จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูแกงบวชฟักทอง ของหวานไทย ฟักทองเนื้อนุ่มกำลังดีไม่เละ หอมกะทิหวานมันเข้มข้นละมุนลิ้น ลองเอาเมนูมาทำให้ครอบครัวทานกันได้นะคะสำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ